คุณชิ เป็นไรอ่ะ
ไม่ดิ่ง ปวดท้องอ่ะ โอ๊ย
มานี่มา มานั่งนี่ก่อนไป นั่งนี่ก่อนนะเดี๋ยวหายาให้นะ แป๊บนึง
ไม่ดิ่งเร็วๆได้ไหมอ่ะ
โอเคโอเค
โอ๊ย
โอ้ยมันจะมีไหมเนี่ยยาแก้โรคกระเพาะเนี่ย มีซะด้วย น้องสู่นี่รอบคอบจริง ไปแล้วไปแล้ว
โอ๊ยได้หรือยังจะตายแล้ว
เป็นไงบ้างดีขึ้นยัง
นี่มันไม่ได้หายเร็วขนาดนั้นนะเพิ่งกินยาเข้าไปเมื่อกี้
ก็อยากให้หายเร็วๆไง
อ๋อ อ๋อ โอ๊ย
โอ้ยร้องขนาดนี้ นี่ปวดท้องกระเพาะหรือว่าปวดท้องคลอดลูกเนี่ยฮะ
เคยเห็นหรือไงฮะว่าคลอดลูกอาการเป็นยังไงอะฮะ
ก็เห็นแต่ในละครน่ะเขาก็ร้องอย่างเงี้ย
มีเหมือนซะหน่อยมั่ว ช่วยหน่อยดิ
ช่วยอะไร
อ๋อ
อ๋อโอเค ก่อนก่อนก่อน
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว
สงสัยจะเครียดลงกระเพาะ
ที่เคยดู
ก็กินข้าวไม่ตรงเวลา
มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ
เพิ่งรู้ว่าตอนปวดท้อง จะร้ายขนาดนี้
กันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้
ได้ยินนะว่าพูดอะไร
จากที่เคยเย็นชาดูหวั่นไหว
ดีขึ้นยัง นอนดีๆ
อื่นไกลก็
เดี๋ยวช่วย
สิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู
กอดไว้นะ
วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร
จะได้อุ่นๆ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร
ต้องการอะไรอีกไหม
เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกันฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
บัคกะบูอินเตอร์